จุดประกายความคิดพัฒนาชีวิตด้วยวิทยาศาสตร์ สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวสมฤทัยบุตรรัตน์นะคะ ตำแหน่งครูวิทยาฐานะชำนาญการจากโรงเรียนบ้านหนองจอก สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขตหนึ่งค่ะ ค่ะ ก็นะคะถ้าพูดถึงเรื่องแรงบันดาลใจในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนในวิชาวิทยาศาสตร์นะคะ โดยใช้ Active Learning เข้ามามีส่วนร่วมนะคะ จุดเริ่มต้นก็คือเริ่มมาจากการที่นักเรียนส่วนใหญ่นะคะ พอเราพูดถึงคำว่าวิทยาศาสตร์ นักเรียนจะมองว่าเป็นสิ่งที่ยาก เป็นสิ่งที่น่ากลัวเฮ้ยต้องมีการทดลอง ไม่กล้าทำการทดลองน่ากลัวการลงมือทำขาดความเชื่อมั่นในตัวเองอย่างนี้นะคะ ทีนี้ก็เลยอยากเปลี่ยนทัศนคติของนักเรียนนะคะ ในเรื่องของวิทยาศาสตร์ ให้เขาเห็นว่าวิทยาศาสตร์เป็นสิ่งที่สนุกสนาน เป็นสิ่งที่น่าตื่นเต้น เป็นสิ่งที่น่าค้นหานะคะ และทีนี้อีกอย่างหนึ่งก็คืออยากให้เขาเห็นความสำคัญของวิชาวิทยาศาสตร์ ให้เขาได้เข้าใจว่าวิทยาศาสตร์คือสิ่งที่อยู่รอบๆตัวของเขาเองนะคะ ทุกอย่างที่อยู่รอบตัวเขาเป็นวิทยาศาสตร์หมด อยากให้เขาเห็นความสำคัญตรงนี้ และก็ที่สำคัญนะคะก็คืออยากเห็นรอยยิ้มเล็ก ๆนะคะ ของนักเรียนเวลาที่ได้เรียนกับคุณครูสมฤทัยด้วยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นแรงบันดาลใจในการจัดการเรียนการสอนค่ะ
Active Learning หรือการจัดการเรียนรู้เชิงรุก คือการเรียนรู้ที่เน้นให้ผู้เรียนได้ลงมือทำ ลงมือค้นคว้า ค้นหาความรู้ด้วยตนเอง โดยใช้วิธีการต่างๆ และมีครูเป็นโค้ชผู้คอยให้คำแนะนำ ซึ่งการเรียนรู้แบบนี้นะคะ มีความสอดคล้องกับกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ ที่มุ่งเน้นให้นักเรียนได้สำรวจและค้นหาคำตอบด้วยตนเอง และมีคุณครูเป็นผู้สร้างสรรค์กิจกรรมที่หลากหลาย เพื่อสร้างความสนุกสนาน ความตื่นเต้น ความท้าทาย ซึ่งเป็นการเอื้อต่อการเรียนรู้ของนักเรียนมาก นอกจากกิจกรรมการทดลอง ซึ่งเป็นพื้นฐานของการเรียนวิทยาศาสตร์อยู่แล้ว เรายังสามารถใช้เกมต่างๆ ใช้การจัดสถานการณ์ที่ท้าทาย การทดสอบในรูปแบบที่หลากหลาย ทำให้ผู้เรียนเกิดความกระตือรือร้นมากขึ้น การจัดการเรียนรู้โดยใช้วัสดุอุปกรณ์ที่อยู่รอบๆตัวเรา การใช้สถานการณ์ในชีวิตประจำวันของนักเรียน มาใช้ในการเรียน จะทำให้นักเรียนเข้าใจง่ายขึ้น และเห็นความสำคัญของวิชาวิทยาศาสตร์ เมื่อนักเรียนเห็นความสำคัญของวิชาวิทยาศาสตร์ นักเรียนก็จะเปิดใจอยากเรียนวิชาวิทยาศาสตร์เพิ่มมากขึ้นนั่นเองค่ะ ถ้าพูดถึงเรื่องของความสำเร็จในการสอน นอกจากจะวัดจากผลสัมฤทธิ์แล้ว การที่ได้เห็นนักเรียนมีความสุขในการเรียน การได้เห็นรอยยิ้ม การได้ฟังเสียงหัวเราะ เห็นความกระตือรือร้น อยากที่จะเรียนวิชาวิทยาศาสตร์ของนักเรียน ก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่วัดค่าความสำเร็จในการสอนได้เหมือนกัน และสิ่งที่ภูมิใจที่สุดที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยนี่เราประสบผลสำเร็จในการสอนแล้ว ก็คือการที่เห็นนักเรียนได้นำสิ่งที่เขาเรียนรู้ในห้องเรียน ไปต่อยอดเพื่ออธิบายปรากฏการณ์ต่างๆ ที่อยู่รอบตัวเขาได้ เช่น เขาสามารถแหงนหน้ามองท้องฟ้า และเขาสามารถอธิบายปรากฏการณ์ข้างขึ้นข้างแรมได้ เขาสามารถหยิบใบไม้ขึ้นมาหนึ่งใบ และเขาจำแนกได้ว่านี่คือพืชใบเลี้ยงเดี่ยวหรือพืชใบเลี้ยงคู่ เขาสามารถอธิบายได้ว่าการที่ผลไม้หนึ่งลูกหล่นลงมาจากต้นมันเกิดเพราะว่าอะไร สิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่เขาได้เรียนรู้จากห้องเรียน และเขาต่อยอดเพื่อมาอธิบายปรากฏการณ์ต่างๆ ที่อยู่รอบตัวเขาได้ เขาจะเห็นแล้วว่าวิชาวิทยาศาสตร์ คือสิ่งที่อยู่รอบตัวเขา มันมีความสำคัญและเป็นเรื่องใกล้ตัวของเขานั่นเอง แค่นี้เราก็รู้สึกว่าเนี่ยแหละคือความสำเร็จในการสอนของเราแล้ว
ครูสมฤทัยบุตรรัตน์ก็เป็นครูอีกท่านหนึ่งที่ ใช้รูปแบบการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนแบบ Active Learning มาประกอบการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนในชั้นเรียนมาโดยตลอดนะครับ ซึ่ง ก็ทำให้นักเรียน มีความสนใจนะครับ มีความสนุกสนานและมีส่วนร่วม ในการเรียนการสอนในชั้นเรียนนะครับเป็นอย่างดี นะครับ และผลจากการที่คุณครูได้ใช้กิจกรรม Active Learning ก็ทำให้นักเรียน มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนที่สูงขึ้นนะครับ ก็ดูได้จากผลการทดสอบ โอเน็ต ของทุกปีที่ผ่านมานะครับในรายวิชาวิทยาศาสตร์ ก็มีผลสัมฤทธิ์มีผลการสอบ โดยมีค่าเฉลี่ยสูงกว่าระดับชาติทุกปี และก็อยู่ในลำดับต้นๆของสำนักงานเขตพื้นที่มาโดยตลอดนะครับ ซึ่ง คุณครูสมฤทัยบุตรรัตน์นะครับ ก็ เป็นแรงบันดาลใจให้กับนักเรียนนะครับ ในการที่ จะทำให้นักเรียนถือเป็นต้นแบบเป็นแบบอย่างในการ เรียน และก็เป็นแรงบันดาลใจให้กับคุณครูหลายๆท่าน นะครับ เป็นตัวอย่าง ซึ่งท่านเองก็ เป็นวิทยากรแกนนำของสำนักงานเขตในเรื่องของการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนแบบ Active Learning ด้วยนะครับ ก็ถือว่าเป็นแรงบันดาลใจให้กับนักเรียนและคุณครู ได้เป็นอย่างดีครับ
ค่ะคุณครูสมฤทัยนะคะ เป็นคุณครูที่จัดการเรียนการสอนที่น่าสนใจนะคะทำให้เด็กๆอยากที่จะเรียนนะอยากทดลอง เวลาทดลองก็จะว้าวอะไรเงี้ยทำให้เขามีความตื่นเต้นอยู่ตลอดเวลาเลยนะคะ แล้วก็ทำให้เขาชอบเรียนวิชาวิทยาศาสตร์มากๆ แล้วก็มีความสุขในการเรียนวิทยาศาสตร์ค่ะ
การจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning ของคุณครูสมฤทัยบุตรรัตน์นะครับ พูดในแง่ของประสบการณ์ก่อน ประสบการณ์ ที่ได้เห็นแล้วก็การจัดการเรียนรู้ของคุณครูสมฤทัยเนี่ย บอกได้เลยว่า เด็กๆสามารถนำมาประยุกต์ใช้ได้จริงๆ บางครั้งเด็กๆไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่าตัวเองกำลังเรียนรู้อยู่ นึกว่ามันคือการเล่น แต่การเล่นนั้นคือการเรียนรู้ ครับจากที่เห็นเห็นมาเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning ไม่ว่าจะเป็นโมเดล พาแซบ หรือว่า จะเป็นโมเดลของ Gig Model ที่ เป็นชื่อเล่นของคุณครูสมฤทัยนะครับ ได้จัดการเองเนี่ย บอกได้เลยว่าแต่ละโมเดลเนี่ย สุดยอดทั้งนั้น หลากหลายไม่ซ้ำ และให้ความสนุกกับนักเรียนทุกคนครับ
ยังไงบ้างคะเรียนวิทยาศาสตร์เป็นยังไงบ้าง ทำไมถึงบอกว่าสนุกเอ่ย ได้เล่นเกม หรอ ไม่มีเครียดได้ทำกิจกรรมอะไรบ้างคะ มีอะไรบ้าง อ่ะทำต่อไฟฟ้าอ่ะ เล่นหนังตะลุงด้วยค่ะ เออ ชอบเรียนวิชาวิทยาศาสตร์ไหมคะ ชอบเพราะอะไรเอ่ย
มันสนุกแล้วก็ได้ทดลอง
อะไรอีกเอ่ย
ได้เรียนรู้วิทยาศาสตร์
อ๋อเป็นยังไงบ้างคะเรียนวิชาวิทยาศาสตร์ อ่ะ เรียนกับคุณครูสนุกไหม อ่าทำไมถึงบอกว่าสนุกเอ่ยทำไมถึงสนุก
เยอะแล้วแบบได้เรียนรู้อะไรเยอะ
อืมค่ะเช่นอะไรบ้างที่หนูได้เรียนรู้มามีเรื่องอะไรบ้างเอ่ย
ตัวกลางโปร่งแสง
อังตัวกลางโปร่งแสง แรงโน้มถ่วงค่ะ
นอกจากความสุขของนักเรียนแล้ว คุณครูเองก็มีความสุขมากเหมือนกัน มีความสุขในการสอน มีความสุขในการสร้างสรรค์กิจกรรมใหม่ๆ มีความสุขในการแบ่งปันวิธีการสอนผ่านโซเชียลมีเดีย และมีความสุขในการส่งต่อแรงบันดาลใจดีๆ ส่งต่อพลังบวกให้กับพี่น้องเพื่อนครูทุกท่าน รอยยิ้มเล็กๆของนักเรียน สร้างแรงบันดาลใจที่ยิ่งใหญ่ให้กับคุณครูคนนี้เสมอ คุณครูสมฤทัยบุตรรัตน์ ครูชำนาญการจากโรงเรียนบ้านหนองจอก สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขตหนึ่ง ขอบคุณค่ะ